สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อวันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับผมช่องไร้สาระ Variety นะครับ แล้วก็ เจ้าของร้าน มือถือซิกเครื่องนอกนะครับผม วันนี้ก็เป็น คนแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่ สั่ง OnePlus เก้า Pro นะฮะ ตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปทั้งสองนะครับ ก็คือ แรม สิบสอง ความจำ สองห้าหก มีสีเงินและสีเขียวนะครับ อ่า ทั้งสองเครื่อง เครื่องละ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ วันนี้ก็ส่งทีเดียวนะฮะ สองเครื่อง ทีนี้เดี๋ยวมาแกะกล่อง อันนี้แกะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แกะกล่องออกมาแล้วครับ ในกล่องก็จะมี เคสนะฮะ Never Settle เห็นไหมครับ เป็นซิลิโคนสีเขียวนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มาดูกัน เข็มจิ้มซิม อ่า แล้วก็คู่มือ มาถึง ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องนะฮะ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ สวยงามมากหรูหรา เห็นไหมครับ อันนี้เปิดเครื่องมาแล้วนะฮะ เปิดเครื่องมาแล้ว อ้าว มีภาษาไทยมาให้เลยนะครับ อ่า ผมจะข้ามข้ามเน็กๆไปตลอดนะครับ อ่า รันแล้วครับ เป็น Color โอ เอส นะฮะ กดเริ่มต้นใช้งานได้เลย สำหรับตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมหัวปลั๊ก หกสิบห้า วัตต์ หัวปลั๊ก หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวเดียวกับ OnePlus แปด ที นะฮะ ซึ่งชาร์จใน OnePlus แปด ที ได้ประมาณไม่เกิน ห้าสิบ นาที ศูนย์ถึงร้อย เต็มนะครับ แล้วก็สายเคเบิลสีแดงนะครับ อ่า อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ แล้วมาดูที่ เปิดเครื่องกันที่ตัวเครื่องนะฮะ อ่า ก็มีภาษาไทยมาให้เลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ไม่มี Google Play นะฮะ เราก็ต้องมานั่งลง เอ พี เค ให้ ก็จะมีแอปจีนอะไรเงี้ย เราไม่ได้ใช้เราก็ลบไปได้เลยนะครับ ก็ลง เอ พี เค ได้เลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ยาก ผมมีไฟล์อยู่แล้ว อ่ะ ก็เสียบเลย เสียบตูดเลยครับ อ่า ผมก็เข้าที่ โอ ที จี ผม ผมต้องโหลด Google อ้าว Google Play ผมหาย ชิปหายแล้ว อ่ะ สมมติว่า อ่ะ นี่เป็น แมป ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวหาย อ่ะ เนี่ย การลงก็ง่ายๆแค่นี้เอง เสร็จสิ้น เนี่ยฮะ ก็จะมีแหละ